คือในคลิปที่แล้วเนี่ยผมทำคลิปเนื้อหาเกี่ยวกับสแกมเมอร์หรือมิจฉาชีพที่มาในคราบของการลงทุน ซึ่งผมก็เตือนทุกคนว่าอะไรที่มันดีเวอร์เกินจริงอ่ะก็อยากให้ระวังกันไว้หน่อย คือพวกที่สัญญาผลตอบแทนแบบสูงเวอร์ๆอ่ะส่วนใหญ่มันก็มิจฉาชีพทั้งนั้นแหละ หนึ่งในนั้นก็คือ Forex ทรี ดี ซึ่งมันเป็นข่าวใหญ่มากชวนคนเทรด Forex แล้วก็โกงเงินไปหลายพันล้านบาทอ่ะซึ่ง Forex ทรี ดี เนี่ยเขาก็อ้างว่าเขามีทีมงานแล้วก็ เอ ไอ อัจฉริยะที่ช่วยให้ลูกค้าเนี่ยเอาเงินไปฝากไว้เขาหนึ่งล้านบาท แล้วก็จะจ่ายเงินคืนให้ สิบเปอร์เซ็นต์ต่อเดือน ซึ่งแปลว่า สิบ เดือนเนี่ยคืนทุนแล้วคนก็เลยเชื่อกันเยอะมาก แล้วผมก็เลยพูดว่าอย่างนี้ อย่างที่บอกไปในคลิปก่อนอะอะไรที่มันดีเกินจริงอะส่วนใหญ่แม่งไม่จริงหรอก สิบเปอร์เซ็นต์ต่อเดือนวอร์เรน บัฟเฟตต์ยังทำไม่ได้เลย มึงเป็นใครวะ หลังจากปล่อยคลิปไปแป๊บหนึ่งอะก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่า แล้วคุณคิดว่าบัฟเฟตต์เขากำทำกำไรเฉลี่ยปีละกี่เปอร์เซ็นต์ครับผม เขาลงทุน หกสิบ ปี ผลตอบแทนรวม ห้าจุดห้า ล้าน คือผมก็ไม่รู้ว่าไอ้ตัวเลข ห้าจุดห้า ล้านเนี่ยมันมาจากไหนนะ แต่จะให้เดาเนี่ยมันคือ total gain หรือพูดง่ายๆคือเอาเงินต้นของบัฟเฟตต์สมัยหนุ่มๆ ซึ่งบัฟเฟตต์เนี่ยแกเริ่มต้นเริ่มต้นลงทุนเนี่ยประมาณ ห้าพัน ดอลลาร์ตอนอายุสิบสี่ เอามาเทียบกับปัจจุบันที่ตอนนี้บัฟเฟตต์เนี่ยมี net worth อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ billion ยู เอส ดี แล้วดูว่ามันห่างกันกี่เปอร์เซ็นต์ คือก็คงได้มั้งประมาณ ห้าจุดห้า ล้านเนี่ย เพราะว่า Berkshire Hathaway เนี่ยทำ total return ได้ทั้งหมด สามจุดหก ล้านเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวเลข total return อ่ะมันเป็นตัวเลข compound มาแล้วเว้ย คือมันเป็นตัวเลขดอกเบี้ยทบต้นน่ะ ซึ่งแบบปันผลระหว่างทางอ่ะ บัฟเฟตต์เขาเอาเงินมาซื้อหุ้นเพิ่ม มันต้องไปดู yearly return ซึ่งบัฟเฟตต์อ่ะทำผลงานเฉลี่ย yearly return เนี่ยอยู่ที่ สิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเก่งโคตรๆแล้วนะ ย้ำนะ ปีละ สิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวเลขเนี่ยมันมาเวอร์ช่วงหลังๆ เพราะว่าคุณลองนึกภาพดู คือบัฟเฟตต์แกมีเงินเป็นแสนล้านใช่ไหมช่วงปีหลังๆอ่ะมันปันผลทีเข้ากระเป๋าทีละเป็นร้อยเป็นพันล้านอ่ะ ถ้าคุณเอาเงินเนี่ยไปเปรียบเทียบกับเงินหลักพันอ่ะแน่นอนมันต้องเพิ่มขึ้นมาเป็นเป็นล้านเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วไง แล้วลองไปดู Forex ทรี ดี คือเขาอ่ะเคลมว่าปันผลอ่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ต่อเดือน ซึ่งมันคือ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะเว้ย คือถ้าเรามีเงินล้านหนึ่งอ่ะ ปีหนึ่งได้กำไรล้านสอง ปีหน้ามันกลายเป็น สองจุดสอง ล้าน ปีที่สามกลายเป็น ห้า ล้าน นึกภาพออกยัง คือถ้าเกิดสมมติว่า yearly return อ่ะมันอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีเนี่ย แม่ง compound หกสิบ ปีดูดิ <laughs> มันจะขนาดไหน คือบัฟเฟตต์ชิดซ้ายอ่ะ แล้วใครมันกดไลค์คอมเมนต์นี้วะสารภาพมา อย่างที่บอกไปว่า สิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ของวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยแม่งแบบโคตรเทพแล้วนะ คือเขาถือว่าเป็นไมเคิลจอร์แดนของวงการนักลงทุนน่ะ คือนักลงทุนทั่วโลกแบบยกย่องให้เขาเป็นไอดอลอ่ะ ซึ่งแบบมันคือเขาคือแบบ the GOAT อ่ะ the greatest of all time ผลตอบแทนแกมันสุดยอดมากๆ ก็แบบผมก็อยากจะเตือนว่าอย่าไปเชื่อพวกที่สัญญาผลตอบแทนเยอะๆ เวอร์ๆที่แม้แต่บัฟเฟตต์ก็ทำไม่ได้อ่ะ อย่างเช่นแบบ Forex ทรี ดี อย่างเงี้ย ยังไงมันก็มิจฉาชีพอ่ะ ขึ้นไหนๆเราก็พูดถึงวอร์เรน บัฟเฟตต์แล้ว ในคลิปนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นไอเดียให้ผมว่าใครๆก็อยากลงทุนให้เหมือนวอร์เรน บัฟเฟตต์ในคลิปนี้เราก็เลยจะมาศึกษาสไตล์การลงทุนของวอร์เรน บัฟเฟตต์ให้เราทำได้สักเสี้ยวหนึ่งของเขาก็ยังดี คือนักลงทุนทั่วๆไปแบบเราๆเนี่ยนะ คือตั้งผลตอบแทนแบบ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีเนี่ยก็ถือว่าเก่งมากแล้วนะ เหมือนแบบถ้าเรา track เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยยังไงก็แบบเฉลี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีใช่ไหม แต่ถ้าเราสามารถลงทุนระยะยาวได้แบบวอร์เรน บัฟเฟตต์แบบ ยี่สิบ สิบ ปีเนี่ยชีวิตเกษียณของคุณอ่ะสบายแน่นอน ก่อนจะไปสู่เนื้อหาการลงทุนสไตล์วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยแกไม่ค่อยเปิดเผยรายละเอียดเท่าไหร่นะว่ากลยุทธ์การลงทุนของแกเป็นยังไงแกมีวิธีการ valuation หุ้นยังไงบ้าง คือรูดซิปปากสนิทมาก อย่างล่าสุดเนี่ยเลือกหุ้น Chubb เข้าพอร์ตซึ่งเป็นบริษัทประกันอ่ะเข้าไปใน portfolio ถึงแบบ หกพัน ล้านดอลลาร์หรือคิดเป็น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตคือคนก็พยายามวิเคราะห์กันไปต่างๆนานา คือมันค่อนข้างฮือฮาอยู่อยู่ดีๆ แกเข้าไปเทคโอเวอร์หุ้นบริษัทประกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยแกค่อนข้างใจดีนะ คือแกให้ความรู้คนเยอะมาก คือถามอะไรก็ตอบอะมีแนวคิดยังไง แบบมีบทสัมภาษณ์เยอะแยะมากมายบนอินเทอร์เน็ต คือส่วนใหญ่จะเป็นพวก mindset วิธีคิด ซึ่งนักลงทุนเนี่ยก็ดูผลงานย้อนหลังของแก คือแบบแกขยับทีเข้าซื้อหุ้นทีอย่างเงี้ย บวกกับแนวคิดของบัฟเฟตต์เนี่ยที่รวบรวมมามันก็อาจจะพอบอกเป็นแนวทางได้บ้างว่าแนวทางการลงทุนของเขาเนี่ยมันเป็นยังไง ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดให้ฟังทีละข้อ เริ่มจากข้อแรกเลย คือเวลาจะลงทุนจะซื้อหุ้นอะไรเนี่ยบัฟเฟตต์เนี่ยชอบโยนคำถามคลาสสิกเนี่ยให้นักลงทุนเนี่ยเอาไปคิดต่อ ก็คือว่าบัฟเฟตต์เนี่ยเขาจะถามว่าถ้าคุณจะซื้อไร่แบบทำฟาร์มเนี่ยคุณจะดูอะไรบ้าง
Imagine for a moment that you decided to invest money now and you bought a farm.
คำตอบส่วนใหญ่ก็ประมาณว่าอ่ะฟาร์มที่จะซื้อเนี่ยแบบมีกี่ไร่ใช่ไหมแล้วไร่เนี่ยจะปลูกอะไรได้บ้างกำไรที่จะทำได้ต่อไร่เนี่ยคือเท่าไหร่ แล้วก็รายจ่ายในการทำธุรกิจทำสวนเนี่ยมันคือเท่าไหร่ แล้วก็ธุรกิจเนี่ยมันสร้างกระแสเงินสดให้คุณได้เท่าไหร่ ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยนะ เพราะว่าเวลาจะเราจะเข้าไปซื้อหุ้นตัวไหนเนี่ยมันเหมือนว่าเราอ่ะไปเป็นเจ้าของธุรกิจนั้น เราก็ต้องเข้าใจธุรกิจนั้นให้ดีที่สุดถูกไหม trick หนึ่งที่ผมเคยพูดไปแล้วเมื่อคลิปก่อนเนี่ยก็คือถ้าคุณอยากจะรู้จักธุรกิจไหนให้ search ชื่อหุ้นตามด้วยคำว่า income statement ของไตรมาสล่าสุด คุณก็จะได้ flow chart เป็นรูปภาพหน้าตาสวยงามของแอป Economy Insight ซึ่งเป็นรูปภาพที่ดูง่ายมาก เดี๋ยวผมเอา Apple ซึ่งเป็นหุ้นเบอร์หนึ่งที่วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยถือในพอร์ตเอาขึ้นให้ดู รูปนี้เนี่ยเข้าใจง่ายมาก คือจะเห็นได้ชัดเลยว่ารายได้ของบริษัทเนี่ยมาจากไหน รายได้เท่าไหร่ ไหลมาจากทางไหนบ้าง เข้ามาเท่าไหร่ แล้วก็แปรเปลี่ยนเป็นรายจ่ายเท่าไหร่ แล้วก็เหลือเป็นกำไรสุทธิเท่าไหร่ อันนี้เหมาะกับมือใหม่มากๆ เพราะมันเป็นรูปภาพดูง่ายใช่ไหม แต่ถ้าจะไปดูให้มันละเอียดกว่านี้ เราต้องเข้าไปดูที่งบการเงินเลย ซึ่งผมคิดว่ามันอาจจะมึนนิดนึงสำหรับมือใหม่ ตรงนี้นี่คนเรียนบัญชีก็อาจจะได้เปรียบนิดหน่อยนะปกติแล้วข้อมูลเบื้องต้นของหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมันจะมีอยู่บนอินเทอร์เน็ตนะ แต่มันอาจจะกระจายอยู่ตรงนู้นตรงนี้ เช่นเว็บไซต์ Yahoo Finance Bloomberg หรือแม้แต่ investing dot com ซึ่งมันฟรี มันไม่ต้องเสียเงินเลย แล้วถ้าผมผมเนี่ยคิดว่าถ้าคุณเป็นมือใหม่เนี่ยคุณยังไม่ต้องเสียเงินอะไรทั้งนั้นแหละก็เหมือนแบบว่าคุณดู YouTube แล้วแบบมีติดโฆษณารำคาญนิดหน่อยเพราะมันไม่สะดวกใช่ไหมแต่ถ้าใครอยากรู้ข้อมูลอะไรเนี่ยเดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตมันมีทุกอย่างแหละ ก็คุณก็ search เข้าไปเช่น สมมุติว่าคุณอยากรู้ว่า พี อี ของหุ้น Apple เนี่ยเท่าไหร่ คุณก็พิมพ์คำว่า Apple Stock ลง Google ไปเท่านี้ก็เห็นแล้วขึ้นมาแล้วว่าอ่า Apple เนี่ยมี พี อี เท่าไหร่อ่าขายของนิดนึง แต่ถ้าใครอยากจะจริงจังกับการลงทุนเอาสะดวกเข้าว่านะเอาเงินฟาด อ่ะคุณอยากได้ข้อมูลของหุ้นมาไว้ในที่เดียว ก็ลองศึกษาสมัครใช้งาน investingPro ดูได้ ก็คือจะมีข้อมูลหุ้นที่คุณควรรู้เนี่ยรวมมาไว้ในที่เดียว มีทั้งหมดเลยตั้งแต่ข้อมูลเบื้องต้นทั้งหมด มีเงินปันผล งบการเงินให้ดาวน์โหลด แล้วก็เปรียบเทียบคู่แข่ง sector เดียวกัน อ่ะ มันเป็น subscription รายเดือนนะ อย่างที่บอกเนี่ย มันคล้ายๆ YouTube Premium อ่ะ ผมสมัคร YouTube Premium แล้วก็ถอยหลังกลับไม่ได้นะ ตอนนี้ทนดูโฆษณาไม่ได้ละ <laughs> สมัครใช้งาน investingPro ก็เหมือนกัน ก็แบบสะดวกเขาว่าเนี่ยเออแบบว่ามีข้อมูลหุ้นทั้งหมดแล้วไม่ต้องไปหาเอง กลับมาต่อกันที่สาระของ Warren Buffett กันต่อ ข้อสองเนี่ย Warren Buffett เนี่ยเขาเน้น quality หรือคุณภาพของหุ้น พูดง่ายๆคือเขาไม่ซื้อหุ้นขยะ เออหุ้นขยะจะแรงไปขออภัย คือบัฟเฟตเนี่ยเขาไม่ซื้อหุ้นที่มันแบบว่ากระท่อนกระแท่นน่ะ คือไม่ว่าหุ้นมันจะราคาตกลงไปต่ำขนาดไหนหรือถูกขนาดไหนก็ตามเนี่ยเขาไม่แคร์เลยนะ ไม่เคยสนใจ คือบัฟเฟตเนี่ยเคยพูดว่า it's far better to buy a wonderful company at a fair price than a fair company at a wonderful price แปลตรงตัวเป็นไทยก็คือมันดีกว่าที่จะซื้อหุ้นที่ดีในราคาที่ยุติธรรม ดีกว่าไปซื้อบริษัทงั้นๆในราคาที่ดี ซึ่งผมโคตรเห็นด้วยนะข้อนี้คือโฟกัสของวอร์เรน บัฟเฟตเนี่ยคือไปอยู่ที่คุณค่าของบริษัทนั้นๆ คือเป็นที่มาของคำว่า value investor หรือเราเทียบก็เรียกกันว่า วี ไอ ใช่ไหมคือเราไปดูที่แก่นดูที่คุณค่าของบริษัท มากกว่ามานั่งโฟกัสว่าเฮ้ยหุ้นตัวนั้นตัวนี้กำลังมาแรง คือเราหุ้นตัวนั้นน่ะเวลาคนพูดถึงเยอะๆเนี่ยเราต้องเข้าไปมุงด้วยไหม ตัวอย่างชัดๆเนี่ยก็อย่างเช่นหุ้น WeWork ซึ่งเป็นบริษัททำ co-working space slash อสังหาริมทรัพย์ใช่ไหมซึ่งตอนนั้นคนตื่นเต้นกันมากเลยนะ ตอนนี้ล้มละลายไปแล้ว พูดไปเดี๋ยวผมก็หันกลับมาด่าตลาดหุ้นไทยอีกแล้ว แต่ผมคิดว่าตลาดหุ้นไทยมันมีตัวอย่างบริษัทแบบนี้เยอะมากเลยนะ ที่เหมือน value มันไม่ไปไหนอ่ะเหมือนอยู่ไปวันๆน่ะ <laughs> แล้วก็มีหลายๆตัวมากๆเลยที่เวลา ไอ พี โอ แล้วแบบคนเข้าไปรุมซื้อกันอ่ะ สุดท้ายคือเป็นแมงเม่าติดดอยกันหมด <laughs> ผมก็เคยโดนไปด้วยตัวหนึ่ง ข้อต่อมาข้อที่สามว่าวอร์เรน บัฟเฟตเนี่ยชอบมากนะ เวลาเกิดวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยคือเวลาตลาด crash เนี่ยคือเวลาช้อปปิ้งของปู่แกเลย คือครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเคยพูดว่า opportunities come infrequently when it rains gold put out the bucket not the thimble แปลเป็นไทยก็คือโอกาสไม่ได้มาบ่อยๆ เมื่อฝนตกเป็นทองคำเนี่ยให้หาถังน้ำมาลอง ไม่ได้เอาเข็มมาลอง คือ thimble เนี่ยมันแปลว่าเข็มเย็บผ้าใช่ไหมคือเขาจะสื่อว่ามันเล็กอ่ะคือให้เอาแบบเอาถังน้ำมาไปลองเลย อ่ะ ต่อด้วยอีกประโยคว่า if you aren't willing to own a stock for ten years don't even think about owning it for ten minutes แปลตรงตัวอีกเช่นกัน ถ้าคุณไม่สามารถถือหุ้นไป สิบ ปีได้เนี่ย ก็ไม่ต้องคิดว่าจะถือมัน สิบ นาที คือบัฟเฟตเนี่ยเขาซื้อหุ้นเนี่ยเขาไม่ได้หวังว่าราคาหุ้นเนี่ยมันจะบวกพุ่งๆในเร็ววันนะ คือเขาซื้อเพราะเขาเชื่อมั่นในบริษัทนั้นนะว่ามันดี มันมูลค่าที่เขาเห็นเนี่ยมันเลยต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริง เขาเลยเข้าซื้อ โดยเฉพาะในอนาคตในระยะยาว คือเวลาตลาด crash เนี่ยมันเหมือนได้ช้อปปิ้งของถูกอะ่ะ เพราะว่าอารมณ์เดียวกับแบบเหมือนได้ส่วนลดคูปอง Shopee มา ซึ่งมันแปลกมากเลยนะ ที่นักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาตลาด crash จะไม่ค่อยกล้าเข้าซื้อหุ้น เอออย่างคนที่ทำกำไรหุ้นไทยได้ช่วงนี้เนี่ยมันก็เป็นเพราะว่าเขากล้าซื้อกันตอนพันสองถูกไหมอย่างผมก็มีหุ้นบางตัวที่ผมช้อนมาตอนพันสองเหมือนกันนะ ตอนนี้ก็กำไรหมดแล้ว เพราะฉะนั้นหน้าที่หลักของเราอะคือการหาหุ้นพวกนี้ให้เจอ เราอาจจะเอาใส่ watch list ไปก่อนก็ได้ วันไหนที่ราคามันเริ่มลงมาเนี่ย เราก็พร้อมที่จะซื้อมัน เพราะว่ายังไงเราก็มั่นใจว่าบริษัทพวกนี้มันแข็งแกร่งใช่ไหมเดี๋ยวมันก็เด้งกลับมา และในอนาคตเนี่ยมันก็จะโตต่อไปอีกด้วย นี่ก็เป็นกลยุทธ์หลักอีกกลยุทธ์หนึ่งของวอร์เรน บัฟเฟตต์ข้อต่อมาข้อสี่เนี่ยวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีมากที่ทำให้เราเห็นพลังของ compound interest หรือพลังของดอกเบี้ยทบต้น เหมือนที่ไอน์สไตน์เคยพูดไว้ว่า compound interest เนี่ยเป็นมหัศสิ่งมหัศจรรย์อันดับ แปด ของโลกอะ่ะ ซึ่งแบบตรงเนี้ยผมจะไม่ขอลงรายละเอียดมากนะ เพราะว่าคิดว่าทุกคนเนี่ยคงจะเข้าใจ compound interest กันดีอยู่แล้ว แล้วก็เหมือนกับผมก็ได้พูดไปแล้วเมื่อต้นคลิปด้วยว่า compound interest เนี่ยมันทำงานยังไง ซึ่งตั้งแต่ Warren Buffett เนี่ยเข้ามากุมบังเหียน Berkshire Hathaway เนี่ยในปี หนึ่งเก้าหกสี่ เขาก็เอาเงินสดกับเงินปันผลเนี่ยเข้ามา reinvest ในหุ้นของเขา ซึ่ง Berkshire Hathaway เนี่ยทำ yearly return ได้ที่ปีละ ยี่สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ฟังนะ yearly return อยู่ที่ ยี่สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่ถ้า total gain น่ะมันอยู่ที่ สามจุดหก ล้านเปอร์เซ็นต์เราต้องแยก yearly return กับ total gain ให้ออกอ่ะข้อสุดท้ายเราก็จะมาดูว่า Warren Buffett เนี่ยเขาลงทุนกับอะไร แล้วเขาไม่ลงทุนกับอะไรอ่ะผมจะพูดถึงแค่หุ้น ห้า อันดับแรกนะ แค่นี้ก็พอเห็นภาพแล้วอ่าอันดับที่หนึ่งเนี่ยคือหุ้น Apple ถือไว้ถึง สามสิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของพอร์ต หรือประมาณ แปดหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์ อันดับที่ สอง Bank of America ถือไว้ สิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์หรือ สี่หมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ อันดับที่ สาม American Express ถือไว้ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์หรือ สามหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ อันดับที่ สี่ Coca-Cola นี่ทุกคนรู้จักอยู่แล้ว ถือไว้ เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์หรือ สองหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ อันดับสุดท้ายอันดับที่ ห้า Chevron ถือไว้ หกจุดหกเปอร์เซ็นต์หรือ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์ ซึ่งถ้าเรามอง list รายชื่อหุ้นของ Warren Buffett เนี่ย ก็คือมันค่อนข้างตรงไปตรงมาแล้วเข้าใจง่ายมากแบบถือหุ้น tech หุ้นแบงก์หุ้นโหมดเงี้ยใช่ไหมส่วนหุ้นที่เขาไม่ได้ลงทุนเนี่ย มันก็คือเป็นหุ้นที่บัฟเฟตบอกว่าเขาไม่เข้าใจอ่ะ เช่นหุ้น biotech ที่มันแบบล้ำ advance มากๆเงี้ย คือมันไม่มีถูกไม่มีผิดนะ คือแค่ว่าเขาอ่ะไม่เข้าใจธุรกิจนั้นๆเขาก็ไม่ซื้อมันก็แค่นั้น อย่างล่าสุดเนี่ยที่บัฟเฟตออกมาพูดว่าถ้ามีคนขายบิตคอยน์ให้เขา ยี่สิบห้า ดอลลาร์เขาก็ไม่ซื้อหรอกเพราะว่าไม่รู้ว่าทำอะไร คือตอนนั้นวงการคริปโตแม่งเดือดเลยเดือดมากไฟลุกพรึบพรับ เกิดเป็นสงครามระหว่าง crypto bro กับ stock bro สู้กัน
Let them fight.
ส่วนตัวแล้ว portfolio ของผมเนี่ยก็ถือบิตคอยน์ไว้ด้วยเหมือนกันส่วนหนึ่ง ก็เลยไม่ค่อยเห็นด้วยกับบัฟเฟตเท่าไหร่นะ แต่ว่าถามว่าผมเข้าใจเขาไหมมันก็เข้าใจแหละอ่ะมันอาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่เข้าใจหรือเขาทำความเข้าใจแล้วแต่ไม่ชอบเขาก็เลยไม่ลงทุนมันก็แค่นั้น ผมคิดว่าการลงทุนมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะ นักลงทุนก็เอาแนวคิดเข้ามาก็พอแล้วก็เอามาปรับใช้กับเส้นทางการลงทุนของตัวเอง ถึงแม้ว่าผมจะทำคลิปไปกับวอร์เรน บัฟเฟตต์อยู่เนี่ย แต่ผมก็ไม่อยากให้คนที่ฟังคลิปนี้เนี่ยตามเขาแบบไม่ลืมหูลืมตานะ คือมันมีหลายอย่างที่ผมเห็นด้วย แล้วก็หลายอย่างที่ผมไม่เห็นด้วยกับเขา เราก็ควรหาความรู้เอาความรู้เข้าตัว แล้วก็หาเส้นทางการลงทุนของตัวเองให้เจอก็พอตรงนี้ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังเรียนรู้เรื่องการลงทุนอยู่อ่ะคลิปนี้ก็ชักยาวก็เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันอ่ะสำหรับใครที่อยากพูดคุยกันในประเด็นนี้ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ทิ้งไว้ที่ด้านล่างได้ เข้ามาพูดคุยกันได้ผมพยายามตอบทุกคอมเมนต์นะแล้วก็สำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อช่วยเหลือช่องของผมได้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ